สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะ วันนี้โตโต้มาตอนสวยๆจักหน่อยเนาะกับหางงัว หางงัวมีทั้งขนมาพร้อมเป็นพวงเลยนี่ เดี๋ยวเฮ็ดเมนูเด็ดให้ทุกคนกินเนาะ เดี๋ยวต้องเอาเผาเอาขนเอาอย่างมันออกก่อนใช้วิธีแบบบ้านๆเผาด้วยเตาถ่านเนาะ แล้วก็ เอาไปขูดดีๆเผาจนดำๆแล้วขูดดีๆแล้วก็เอาไปต้ม ต้มแซ่บต้มส้มต้มซั่วนี่โตโต้เผาเลยเผาใช้ทิ่มใช้เตาถ่านอันนี้เลยเนาะ อึ๊บ เล็กคีบใส่เล็กคีบ ต้องไฟแห้งจักหน่อย ดีแท้ถ้ามีอันนั้นเนาะถ้ามีอันน่ะ มีอันน่ะเพียงเกาะเตาฟู่เตาฟู่ ถ้ามีเตาฟู่เขาจะเอาใส่เตาฟู่เนาะเผาขนออกมันจะดีกว่าเนาะ อันนี้ไฟมันจะคอยนะต้องไฟแห้ง บาดต้มไม้นี่ทุกคนเอ้ยหอมห่วยๆเลย เอาจนมันเป็นขี้ทานแบบนี้เลยทุกคน เก็บใส่สองใบพวกนี้รถไฟเนาะ เครื่องต้ม ดับคาวของโตโต้มื้อนี้เนาะจะมีพิเศษมีใบเตยพร้อม ข่าหัวสิไคร้ไปขี้หูด เกลือเป็นหัวขนอนี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างหม้อ ฝนเราจะต้มอันนี้ให้มัน มีกลิ่นมีหอมรสชาติออกก่อนเนาะ ให้กลิ่นมันออกดีๆเราจึง เอาตอนหางงัวมาลงเนาะ โอ้ยจากดำๆมาถึกน้ำเข้าไป ขูดไปเอามีดเอาอย่างขูดมามันก็เริ่มขาวจั่วออกมาเนาะทุกคนนั่น น่ะ ตัวใดยังมีขนอยู่เขาก็เผาเพิ่มได้เนาะ ให้ขนมันจนหมดออกเบิดจนหายเบิดดีๆนะ จึงเป็นตาแซ่บเนาะ ต้มหางงัวนี่มีขายเด้ออยู่ในลาวเด้อมีห้านขายคักแน่เนาะ สามารถไปกินได้เดี๋ยวพาไป ปกติมันจะมีคอมันเนาะแต่ว่า เอามัน ตัดถือคอมันก็ถือเนาะบ่ถือกะมันก็จะแข็งๆจังซี่เนาะ แห้งๆไปเดี๋ยวเลย ผม มันเต้นจริงไหมทุกคน มันก็เป็นข้อเป็นข้อเป็นหลอดตรงนี้นะเป็นหลอดเป็นหลอดนี่ กระดูกมันก็แข็งบ่ธรรมดา โอ้โหไปแล้ว
โอ้สะ
อันนี้ก็มาพี่แล้วอันนี้ก็มาพี่แล้วเอาล้างเอาเป็นยัง ป๊อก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  พอดีอิ่มคนเดียวโตโต้กินพอดีอิ่มเราทุกคนเนาะ เดี๋ยวให้ สมตัดให้เรียบร้อยก่อนเนาะล้างสะอาดก่อนเนาะ เบิ่งน้ำซุปเขาสีออกเขียวๆหน่อยสีใบเตยเนาะเอาหางงัวเขาลงไปเลย หางงัว ใส่น้ำหลายๆนิดหน่อยต้มให้มันเปื่อยบะเดี่ยวเลยเนาะ ใช้เตาถ่านนี่เปื่อยเป็นเตาคักเดี๋ยวหาสมุนไพรมาใส่อีก ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงก็ได้กินแล้วทุกคนเนาะ เอาเราติดตามโตโต้สิปรุงเป็นเมนู รสชาติแบบไหนเนาะรอเบิ่งเนาะ
สบายด
สีบายดีสบายดี
โอ้สบายดี FC มาทุกคนเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วเห็นหน้าเลยเว้ยตายแล้วโอ้ ยามเฮ็ดนี่บ่เห็นฮอดหน้า
โอ้เหลืออยู่คนหนึง
ยามสแต็กนี่มาไวดีขนาด
ซอกซอกเขากินแต่เช้าเลยบ่เห็นบ่ดิผู้นี้โตโต้โทรหา
บ่ อันนี้ที่จริงว่าสิไปต้มสู่ทีมงานกับป้าสิงห์ปาโน่บ่ว่าง ก็เลยว่าต้มปลาเมี่ยนข้ามคืนบ่ได้นี่น่ะ นี่มาเบิ่งใกล้ๆเด้งๆเลยนี่หางงัว ที่จริงเขาต้มจ้ำเจียวเพี้ยอหย่างก็ได้เนาะหรือว่า เขาต้มมาให้เป็นน้ำซุปอันนี้มื้อนี้โตโต้ให้เป็นน้ำซุปน้ำซุปมันก็จะ น้องเขาเป็นแกงเพี้ยเนาะ นี่แกงเพี้ย
เอาน้ำที่ว่าต้มหางงัวมาเฮ็ดแกงเลยจะบ่ให้เสียเปล่าเลยนัวคัก
บ่สิ หรือว่าบางเทื่อเอาให้เป็นต้มแซ่บต้มซุปก็แซ่บเนาะ
แม่น
มีเมนูเสริมพร้อม มีแกง อันนี้แกงเพี้ยแกงเอ็นแก้ว
แกง
แกงเอ็นแก้วอุ้ยทุกคนเบิ่งแต่แซ่บเลย
น้ำลายไหลแล้วนี่
ต้มเปื่อยๆ มี3,000หลอก3,000หลืบครบลาบดิบพร้อมป่าสิงมาเพิ่นมากินลาบดิบมันนะก็สิว่านะ
แม่น
อันนี้บางคนบ่กินสุกเอาลุยลองมึงดูเอาอันนี้ก่อนเลย ข้าวเหนียว
จุ่มน้ำแกง
เจ้าก็ตามต้องแจ่วเนาะ มันต้องแบบมีแจ่วจ้ำนะ
อืม
เปื่อยบ่
เขาปรุงแซ่บเลยไหม
จาน แซ่บแล้วว่ะ
ปรุงแซ่บแล้ว
บ่ต้องอันนั้นเลยว่ะ
เฮ้ยเปื่อย
แม่
มันจะเป็นแบบกรุบๆไปนึงอะนะ มันบ่เปื่อยหลาย
ลอง
อืม
หางงัวนี่เป็นอันอย่างที่ว่าที่ เฮ็ดยาก
แซ่บไหม
เราสิมาเผามาลนมาขูดต้มใช้เวลาโดน โดน บอกไว้ก่อน แต่ว่าแซ่บ ไปกินอยู่ห้านช่วยไปต่อเขาเด้อ <laughs> มันเฮ็ดโดน
หามันไงต้มมาเลยหน่อยๆมันหดเข้าหดเข้า ราคาเขาเจ้าซื้อมากับแพงเลยเนาะ
ความหายากพอสมควรเนาะ
อยู่ห้างโตโต้ก็มีขายบ่นี่
บ่มีเว้ย อยากเฮ็ดขายอยู่
มื้อหน้าต้องได้สั่งพิเศษเนาะ
มันนี่ว่าจังได๋วะ <coughs> มันโดนนะเฮ็ดนะเฮาต้มเมี่ยน หรือว่าต้มเมี่ยนเนาะต้มเมี่ยนปุ๊บมัน ใส่ฟิตเมี่ยนมันก็จักจังได๋มันบ่อยากคักปานใดนะ
เบิ่ง
ให้สดๆนี่ลาบดิบแบบ
ซัด จักบาทดู ซ้ำหัวควาย <laughs> ซ้ำหัวควายเลย
มันคำคนกินมันคำอย่างนี้ตัวโพดว่าเรือแท้
อืม
ได้เรื่องได้นี่ ลาบดิบกินตอนเช้าๆอากาศแบบ เป็นใจ เมาข้างกินไส้นี่โอ้ยสวงครับพี่น้องเอ้ย
วันนี้มี มื้อนี้มี EP พิเศษ เห็นบ่ โตโต้จะพาไปเซอร์ไพรส์อยู่สถานที่ใดแห่งหนึ่ง จักหน่อยเดินทางไปไทยพากันไทยให้เบิ่ง คักๆคมดีป่ะ
แล้วดูนี่ เริ่มเข้าหน้าฝนอย่างเต็มโตเนาะ
อืม
น้ำมันจะขึ้น น้ำฝนหลายปีนี้หลายแฮงคือแต่ว่าห้ามโตโต้เนาะน้ำท่วมมาแล้ว
มันจะเปิดมาเนาะว่าหาท่วม
ฮอดฤดู บ่เคย <coughs> บ่เคยท่วมฮอดตาเลยน้ำอันดับแรกก็คือจะมีการเป็นประเพณีบุญช่วงเฮือทุกๆแห่งทั่วประเทศ บุญใหญ่ก็อยู่นครหลวง บุญช่วงเฮือวัดจันทร์เห็นปะ
แม่นอันนี้เอาไปตัวสำรองก่อน
บุญช่วงเฮือวัดจันทร์นี่มันออกพรรษาแต่ซ่าสุดแต่ว่าบุญของหลวงพะบางมันจะมาก่อนเนาะบุญของหลวงพะบางจะมาก่อนเขาจะพากันไปเที่ยว <coughs> หลวงพะบางเพราะว่าก็บ่เคยไปเถอะไปชิงกันแบบบ่
เคยอยู่โอ้แต่บ่ต้องบ่เคยไปแต่ว่า
บุญช่วงแล้ว
ไปเที่ยวไปหยังไป
มันจะมีพวกเจ็ตสกีพวกอย่างมาขี่นะแล้วก็
ซิงขันเด้ซิงขันเจ้าแข่งเด้
ชิงขันแม่นมีทีมงานไปพร้อมเลยทีมงานไปแข่งพร้อมทุกคน
อืม ครับ
แข่งเพี้ยก็นัดกันกับไอ้น้องหลายคนมีไอ้ตู้แด้ทีมงานหลายคนไป 3-4 คันรถเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หลวงพะบางกินข้าวห้องอย่างเรียบร้อยอยู่บนลุยกันพูดเรื่องเลย
FC ผู้ใดอยู่หลวงพะบางครับเตรียมเจอได้
รอติดตามเลยเดี๋ยวรอเบิ่งไลฟ์สดกันแล้วกันเนาะใครอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำน้ำกันมาซุมมาแซวกันได้เนาะไปสายโสดบอกไว้ก่อนโสดไปแล้วได้
อย่าปากอย่าปากงานนี้ FC อย่าปากเดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่ง <laughs> โอ้แต่ว่าคักอีเนาะ
ที่จริงมื้อบุญแล้วนี่นะอยากให้นักท่องเที่ยวมาถึงมื้อบุญเนาะพี่อุ้มพี่เอมาเด้อไอซี่พี่ลำพูนแล้วดูนี้หน้าฝนนักเที่ยวนี่แบบงามเข้าบ่อที่เขียวงามมันจะชุ่มชื่นนะต้นไม้ชุ่มเย็นน้ำกระหลาย
น้ำลายปลากะลายแนวกินกะลายสำคัญบ่มีขี้ฝุ่นมีแต่ขี้ตม
อากาศดี แต่ว่าทางการเดินทางนี่จังสิเป็นจังไดเด้อบ่ฮู้เด้อ
ผู้ดีหมู่เพิ่นว่าทางเขาเจ้าเกตแล้ว
ว่า
ถ้าฝนบ่ตกอีกก็เดินทางปกติ
เฮ้บ่ฮู้ว่าหน้าฝนนี่ก็อยากเดินทางยากหน่อยนึงทางภูเก้าลักมันจะเป็นแบบทางอันแบบ
เส้นทางธรรมชาตินะเส้นทาง
หนาวตลอด หนาวตลอดหมอกลงตลอดเปียกตลอดแค่ในดินเจือนดินอย่างดุรถต้องเอารถสูงไปเนาะ
ขนาดยามร้อนยังเท่าใดยัง14-15องศาเด้งานนี้แฮ่งว่าแล้วหนาวโอ้แต่ว่าหางงัวคักเว้ย
ไปหลวงพะบางเขาจะได้ฮอดหลวงพะบางบ่
หวังว่าธรรมดามีงานที่เมียบ่ของเฮือนเด้เมียว่าตัวเมียว่าไปเบิ่งรถ
มีแต่คนอ่อนแหละออกบ้านบ่ได้นะ
คนบางคนซื้อตัวนอเด้อ
เออ <laughs>
ออนแอร์ไลน์
เพิ่นมีเป้าหมายเพิ่นเมียเพิ่นเลยบ่ให้ไป
อืม
น้องหยังก็ น้องเป็นตัวสัตว์นะ <laughs> ไปเดาเอาเด้อทุกคนเด้อไปเดาเอา
แมว แต่ว่าคักเด้อต้มหอมเฮ็ดเป็นเมนูแม่
แล้วใครดีบ้าง
โอ้เขาไม่ค่อยมากับมันสร้างทุกรอบแล้ว
กับแก้มดี กับแก้มดีเลย ตอนนี้แซ่บสุดนี่ตอนนี้ เป็น
คิดว่านี่
ติดหนังติดติ้นเปื่อยๆอ่อนๆครับ
ถ้าให้ขายจะขายประมาณเท่าไหร่โตโต้
ไม่อันนี้มันต้องได้2จานต้องแบ่งเป็น2จาน จานหนึ่งนี่อย่างต่ำมันก็ต้องประมาณ50,000 เจ้าเด้อ
100,000 พอดีนะ
แนมแตะกล้องอยู่นะ
100,000พอดีเลยนี่กับน้ำพร้อมน้ำซุปกับเจลเพียขมๆแม่นะ100,000บุ้ยไปต่อดอกมันเฮ็ดยาก
ถ้าเบิดเซ็ตเนาะ คันว่าสิเฮ็ดขายมันต้องได้ไปจองอัน
โรงงานเลย
โรงงาน เพราะว่ามื้อนึงเขาเชือดบ่ได้หลาย เชือดบ่หลายแล้วบัดนี้
ตัวละอันน่ะนะ
เขาต้องได้จองบัดนี้ ลูกค้าสั่งบ่เพียงพอมาปุ๊บเขาก็เริ่มบ่อยากสั่งเด้เขาต้องแบบให้มันเพียงพอตลอด กินกับแก้มกับข้าวเหนียวนี่โอ้ย
หรือว่าเอาไว้รับต้อนรับแขกพิเศษแบบ
เด้งๆอันนี้กินเพื่อปาโน่เด้อนี่เด้อ บอกว่ากินเพื่อปาโน่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ มึงบ่มาเองเด้อของแซ่บ <laughs> ได้ไปเที่ยวอีกมื้อนี้เขาออกไปต่างแขวง เดินทางกะ
ไกลด้วยนึงนะ
ไกลนึงใช้เวลา
7 ชั่วโมง
7 ชั่วโมงทางบ่ดีเนาะ
เขาก็ค่อยๆขี่ไปครับกับบ่ได้ฟ้าว เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้ออุ่นบุญซื่อๆมื้ออื่นจะเป็นบุญแท้
หวังว่าจะมี FC ฮู้จักเฮาอยู่เนาะ
มีแท้ผู้หนึ่งถ่ายอยู่พุ่นละ
มือสั่นวะหรือจังใดหรือว่ามันเป็นแต่แซ่บวะ <laughs>
FC เฮาผู้หนึ่งถ่ายอยู่พุ่นละ
เตรียมท่าแล้ว โอ้แสดงว่าฮู้แล้วเฮาสิไปตัวนี้
พ่อก็นี่แหละ <laughs> ไปรัดหาลูกชาย
<laughs> ลองก่อนนี่เบิ่งอันนี้เป็นเมนูที่ขายอยู่ห้างเลยนี่ มาแกง
ต้มเปลือก
เพี้ยต้มเปื่อย ผสมผสานกับลาบเข้ากันเลยแล้วก็มีปิ้งเสือปิ้งนมเข้ากันเป็นเซตอันนี้มาสร้างกินนี่สุดยอด <coughs> ในเรื่องก่อนออกเดินทางก็กินข้าวแซ่บๆนอนอิ่มๆ
โตโต้นอนลงเดียวมื้อนี้สิเป็นซุปเปอร์ให้โตโต้มื้อนี้
ครับ
โอ้จะต้มฝากไปให้ซี่เลยเนาะ
ตรงนี้ นักท่องเที่ยวเข้ามาลาวสะดวกสบาย ค่าเงินต่ำลงต่ำลงแล้วเท่าไหร่50แล้วบ่
1,000 บาท ได้500,000โอ้ห่างกิน แต่
ซิมุ
ว่าผู้เขาเฮ็ดขายที่เนาะมันต้นทุนสูงแล้วขายได้เท่าเก่า
คือเก่า อันนี้เห็นมาบ่กินมันสิ เครียดเด้ต้องได้กินมันเลยนะ
อืม
สเต็กแบบลาวๆ
แต่ว่าไปยามบุญนี่ ต้องได้เกี่ยมใจนิดนึงในเรื่องอาหารนะมันคนหลาย
เขาอาจจะเฮ็ดกินเองบ่เขาว่า
ผู้ใด
น่าจะไปหาเมนูเฮ็ดกินเอง
ผู้ดีไปพักอยู่เมืองพี่น้อง
จะดีกว่า
สบายเลยบัดนี้
เดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งว่าเขาสิพักไส ไปเที่ยวไส กินไส กิจกรรมมีหยังแหน่ แหล่งท่องเที่ยวอยู่ใน หลวงพะบาง
ต้องได้ไปให้ครบ
มีหยังเกิดขึ้นมาใหม่แหน่ แล้วก็ มีหยังที่ว่าเป็นต้นฉบับแหน่ เราติดตามว่าเฮาเฮ็ด ออกมาได้ส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ
อยู่อาจจะอยู่โดนหน่อยนึง
คลิปนี้ก็ ดูดนคลิปนี้เขาไปดนเนาะ อาจจะไปฮอดเมืองงอย หรือว่าเมืองใดตั้งแตกต่างเนาะโอ้ตอนนี้แหม ว่าสั้นว่าซี่เด้อ มีเสียงรบกวนจังหน่อย ตอนนี้ขอซ้ำซะเพราะน้องเขากำลังตัดหญ้าเกี่ยมงาน มื้อห่อข้าวบ่
แม่นมื้ออื่นเลยเนี่ย
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ห่อข้าว โอ้ยเด้งๆ เด้งๆมือสั่นติ
แซ่บ แซ่บแฮง อย่าลืมสนับสนุนโดยน้ำดื่มไว้ไวลิน
สั่งเลย
ใครจะแซ่บ
สั่งเลยเป็นแพ็ค มากินที่ร้านพลอยไพลินมีน้ำดื่มพร้อม ขายพร้อมเด้อ
โอ้บาดเดียวเครื่องตุก พาดออกย่อบ่ได้น้ำเฮาเนาะ
กินหลายไม่ใช่นอนนอน
บ่เหงาซำนี้นะอากาศเย็นๆนะมันแดดๆอยากนอนโลด
ในเรื่องเนาะ
ครับ
อันนี้จังไหนก็แซ่บนะต้มละล่าก็แซ่บ
คันมีเจียวมาเนาะ
แต่ได้เครื่องดับคาวกินกับเจียวเพี้ยจบไม่ต้องมีอย่างมากมาย แซ่บ เอาละ EP นี้ตัวว่าเอาไว้ทำนี้ซะเดี๋ยวเราเดินทางละ เลยเวลามาดุนละ
มันก็สิสวยเนาะ
ไม่สวย
มันสิไปค่ำทุ่ม
นั่น
มันสิบ่ได้เห็นหลายบ่อน
เราติดตามการเดินทาง EP แรกของเขาการเดินทางจากนครหลวงไปสู่หลวงพะบาง ไปบุญช่วงนะ หลวงพะบางเนาะ หลังจาก2 ปีที่เพิ่นบ่ได้จัดเขาก็
ไป
จัดกันลุย
ลุยน้ำมันเลย
น้ำเพลินก็ครั้งแรกในชีวิตที่ว่าไปบุญช่วงเฮือเนาะ
คือกันเลย
เห็นบ่
โอ้เกิดมาจนเฒ่าแล้วเราเคยไปบุญเมืองซึ่งเมืองหลวงพระบาง
ผู้อยู่พุ่นกับพาเที่ยวเลยเด้อผู้ใดที่บ้านพางูแหล่งท่องเที่ยวเนาะเขาสิไปถึกบ่ถึกอะรอลุ้นกันเนาะ
เนี่ยมีผู้ใดฮู้หยังแนะนำได้เด้อ
คลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะจริงเนาะเจอกันคลิปหน้า
แม่น ขอบใจโตโต้
ขอบใจ FC ที่เข้ามาเบิ่งชมรับชมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้อย่าเบิ่งคลิปใหม่ๆของช่องโตโต้เวียงจันทร์เนาะสบายดีบ๊ายบาย
สวัสดีบ๊ายบาย